ผมไปตรวจโรคประจำปีที่โรงพยาบาลจุฬามาใช่ไหมครับ ก่อนที่จะตรวจโรคนะฮะเขาก็ให้ชั่งน้ำหนักวัดความดันอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้น้ำหนักผมนะครับ พุ่งกระฉูดเลยนะครับ 69.5 แล้วเราชั่งบ่อยๆนะครับ ก็คือเรามีตาชั่งอยู่ที่เตียงนอนของเราใช่ไหมครับ เราก็คุมตาชั่งของเรานะครับ 64 กว่าๆนะ เราก็อยู่ในเกณฑ์ BMI เราก็ดีใจนะครับ ไม่เกินค่านะครับ แต่พอไปชั่งที่โรงพยาบาลนะครับทำไมน้ำหนักพุ่งไปตั้ง 4-5 กิโลนะฮะซึ่งไม่ตรงกับตาชั่งของเรานะ ทีนี้ผมก็โอ้แบบเอ๊ะหรือว่า ตาชั่งโรงพยาบาลเขาผิดพลาดเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นตาชั่งเดียวทีนี้ผมไปตาชั่งที่สองอ้าวมันก็เท่ากันนะ พอเท่ากันทีนี้ทำยังไงดีนะ ผมก็ search ค้นหานะ อยากจะหาตาชั่งที่มันดีๆทดแทนตาชั่งเก่า ผมว่าตาชั่งเก่าอ่ะคงจะเพี้ยนนะ แล้วนี่นะครับตาชั่งเก่าของผมนะครับนี่นะครับคงต้องทิ้งแล้วนะครับ วันนี้นะฮะแล้วก็ผมก็ซื้อของนี่มานะครับ นี่นะครับของอัมรอนนะฮะซึ่ง เท่ากับของโรงพยาบาล <laughs> นั่นก็เป็นอันว่าอันเนี้ยมันน่าเชื่อกว่านะครับก็เพราะว่าเขามีชื่อเสียงมีมาตรฐานทางด้านนี้นะฮะ นั้น <laughs> เราต้องเชื่ออันนี้ไว้ก่อนนะถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้นะครับ ตรงนะครับตรงกับโรงพยาบาล